สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ The Hacker นะคะ แล้วก็ดิฉันค่ะทัศนียารัตนวงศ์ค่ะ ส่วนที่นั่งข้างๆดิฉันนะคะ ก็คืออาจารย์ปริญญาหอมเอนกค่ะ และคุณวัชรพลวงศ์อภัยค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีอะไรมาบอกคุณผู้ชมบ้างคะ
เราจะมาต่อยอดเรื่องการทำให้พวก Account ที่เป็นโซเชียล
ค่ะ
แล้วก็ฟรีอีเมลเนี่ยมัน secure ขึ้น เพียงแต่ว่าทุกวันนี้ทุกคนจะใช้ username
อ๋อใช่
กับ password ในการล็อกอิน
ค่ะ
รวมทั้งคุณปูนด้วย
ถูกต้องค่ะ
สิ่งที่วันนี้อาจารย์ก็จะมานำเสนอเนี่ยก็คือเราจะใช้อุปกรณ์บางอย่าง
นี่
นี่เป็นตัวเขาเรียกว่า two factor authentication ตัวนี้มันเป็น NFC จะล็อกอินได้ต้องมีไอ้ตัวนี้อยู่กับมือถ้าหลุดหายไปเมื่อไหร่ก็คือล็อกอินไม่ได้
งั้นต้องเผยแล้วค่ะ
มันต้องมีกรรมวิธีในการเซตให้มันทำงานร่วมกับ Account ของเรา
อืม
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเสร็จครั้งเดียว
ครั้งเดียว one time only
คือเราอยู่ใน Gmail
อืม
นะคุณปุ้นสงสัยไหมผู้หญิงคนนี้เป็นใครฮะ
ช่างมันเถอะค่ะ
ช่างมันนะโอเคก็มาที่
ค่ะ
My Account ของเรา
วิธีการเซตเข้า
นั่นเอง
Sign in and Security
ค่ะ
ในตรงนี้เนี่ยจะมีหัวข้อที่ว่า two step verification two step verification
นี่ฮะ ถ้ามัน off แปลว่าแค่ username กับ password เหมือนเดิม เราต้องไปเปิดให้มัน
อ๋อ
on ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเปิด
เขาต้องให้มีการส่งโค้ดมาที่มือถือก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะโชว์ให้กล้องดูด้วย
ค่ะ
พอโค้ดเข้ามาที่มือถือปุ๊บ ก็เอาโค้ดนั้นไปใส่ในโปรแกรม
อันนี้เราก็จะต้องติ๊กออกก่อน
แปลว่ามือถือกับโปรแกรมเนี่ย
อ๋อ
sync กัน
อืม
โอเคจะทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียว
นะครับ ครั้งเดียวพอ
ค่ะ
one time only
คราวนี้ ผมจะบอกว่า switch to app จะเริ่มใช้แอปละ
อา
ก็เลือกไปที่ Android เพราะว่าตัวเครื่องที่จะใช้ได้เป็น Android
ค่ะ
อันนี้มันจะมีบาร์โค้ดครับผมทั่วๆไป
อาๆ
QR code
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคือเราจะต้องมีการลงโปรแกรมชื่อว่า Yubico Authenticator
อ๋อ
ก็คือบริษัทนี้เขามีโปรแกรมมาด้วย
ค่ะ
ต้องเอาโปรแกรมเขาเนี่ยลงไปในเครื่อง Android ก่อน
ก็เปิดโปรแกรมได้เลย
Yubico เห็นไหมฮะ ตัว U นี่เขาเป็นตัว
อ๋อ UB
Y นะ
ค่ะ
YU
อันนี้
ต้องจับหน้าจอตัวนี้นิดนึง
เราก็จะเลือกเมนูแล้วก็เลือกไปที่สแกน QR code
สแกน Account QR Code ข้างบนสุดเลยครับผม
QR code ค่ะ
อาจารย์ก็จิ้มเลยครับ
เราเป็น
กล้องจะเปิด
ค่ะ
อัตโนมัติก็จะเอามาสแกน
ทีวีเลยไหมฮะ
อา
สแกนอะไรก็ได้
สแกนกับทีวีเลยก็ได้นะครับ
นี่ลงทุนทุ่มทุนสร้างโหฬารเลยเนี่ย
ทุ่มทุนมากเลยค่ะ QR code มาเราก็สแกนที่ไหนก็ได้
ใช่
ที่เราสบายใจเนาะ
อันนี้เขาจะบอกว่าเราจะต้องแท็บก็คือจะต้องใช้ตัวการ์ดละ
ต้องเอาตัวนี้
ตัวนี้
ค่ะ
ไปตึ๊ด
ตืดทีหนึ่งฮะ
เขาแท็บแล้วนะฮะ
นี่ฮะ
เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ ขอแท็บใหม่นะคะ
ต้องแตะนี่ฮะแตะข้างหลังด้านหลังอันนี้
แล้วก็พลิก
แต่ทางบริเวณไหนก็ได้
คือ นี่ฮะมันจะมีไอคอนของ
หรือเปล่าคะ
NFC
อ๋อ ต้องแตะอย่างงี้เนาะแต่ตรงบริเวณอื่นก็ไม่ได้
ใช่ จริงๆก็ได้แต่ว่าตัวที่น่าสัมผัสดีที่สุดเนี่ยจะเป็นบริเวณไอคอน
อ๋อตรง อืม
เท่านั้นเองเขาจะบอกว่าให้เราใส่ password อันนี้ก็ใส่ password เข้าไป
เพื่อความ secure ถามเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
เสร็จปุ๊บเขาให้เรา tap อีกทีหนึ่ง นี่ฮะ เสร็จแล้วท้ายที่สุดจะเป็นแบบนี้
แปลว่ารู้จักกันละแล้วจะ gen ตัวเลขให้6หลักก็เอาเลข6หลักเนี่ยไปคีย์
ไปคีย์ในช่องนี้
โค้ดใช่ครับ4นำหน้าเมื่อกี้เห็นไวๆ
4 6 3 7 7 เรียบร้อยละ
4 6 3ซึ่งสมาร์ทโฟนตัวนี้ได้หมดแล้ว
ค่ะ
อ่ะโอเคแล้วเห็นไหมฮะ
ก็จะเป็นโอเคแบบนี้
ค่ะ
พร้อมละ
successful เรียบร้อย
ทำครั้งเดียวพอจบละ
กลับมาที่ตัวโทรศัพท์ จะเห็นว่ามันจะไม่เหมือนกับ Google Authenticator เราต้องใช้ตัวนี้
ค่ะ
เพื่อแล้วก็ไปโดนมันทีหนึ่งแตะแท็บ
นี่ไงสกิดมัน
นี่พอแตะปุ๊บ
อ่ะ
เลขเปลี่ยน
เข็มเลข
เลขเปลี่ยน
แล้วก็เข็มนาฬิกาก็จะถอยหลัง
60วินาที
ค่ะ
ถ้าไม่เอาเลขนี้ไปใช้มันจะสลายไปเลย
เราต้องไปแตะอีกทีหนึ่งเลขใหม่ถึงจะมา
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวให้อาจารย์โก้ลอง login ดูจอนะฮะคุณ username password พบกับความผิดหวัง
ปิ้งปอง
เพราะว่ามันต้องการโค้ดอีก6หลัก
อ๋อ
ซึ่งโค้ดนี้มันจะมาจากโปรแกรมนี้190753นี่
เข้าได้ละ
เอ๊ะอาจารย์คะนี่เปิดเผยได้ไหมคะตัวเลขเดี๋ยวนี้
เข้าได้ ได้สบายเพราะมันใช้ครั้งเดียวทิ้งลองดูไหมพี่ใหม่
ไม่สบายเลย
190753
753
เนี่ยบอกว่า wrong code
เข้าไม่ได้ แต่สังเกตได้ว่าไอ้ two factor ตัวนี้ two step ตัวนี้แตกต่างจากทุกครั้งที่รายการเราเคยนำเสนอไปแต่ก่อนเราจะมีการว่าเอาตัวนี้มาเสียบแล้วเอานิ้วจิ้ม
ค่ะ อ่า
แล้ว authen SMS บ้างแต่นี่มันแปลกนี่มันคือมันต้องมีเครื่องมีโปรแกรมมันหลาย factor ไงไอ้นี่ไอ้นี่คือต้องตึ๊ดทีนึงเลขเปลี่ยนเอาเลขไปคีย์เข้าตรงนี้มันอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงแต่มันจะเพิ่มระดับความปลอดภัยจากระดับ2เป็นระดับ3ให้มัน
อืม ค่ะอาจารย์
secure ขึ้น
คุณผู้ชมค่ะ พรุ่งนี้ก็ห้ามพลาดนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามค่ะ ดูย้อนหลังได้นะคะ ใน Fanpage Facebook ของเราแล้วก็ YouTube ค่ะ slash นะคะ The Hacker TV ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ไปดูในเว็บไซต์ของ NationTV ได้ค่ะ ติดตามเรา 3 คนได้จันทร์ถึงศุกร์ช่อง NationTV 22 นะคะ ทุกแพลตฟอร์มค่ะ เรา 3 คนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ